ถ้าย่างลงไปไอ้ สะพาน บ่แม่นสะพานหรอกค่ะมันเป็น นี่ก็เป็นเก้าอี้ยาวค่ะเพิ่นเอาไว้ให้ค่ะ คนมานั่ง พวกเพิ่นมาเล่นน้ำว่ายน้ำกันจักหน่อยเขาก็มากันละพี่น้องตอนเที่ยงนี่หาดทรายค่ะ ชื่อว่าหมู่บ้านทะเลสาบข่อยอันทะเลสาบบ้านข่อยหรือว่าหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆท่องเที่ยวค่ะชื่อว่าคาลหรือว่า คาล ชื่อว่า งัวน้อยนะคะพี่น้อง บักอีหยังเนาะนี่พี่น้อง บักบูแบบ่บ่แม่นบ่ เอาบักบูแบอีหยังมาเป็นอยู่นี่บัด พี่น้องมาเบิ่ง บักบูแบค่ะบูแบเป็นอยู่หาดทรายคนเก็บกินเบิ่ง เป็นตาหักแห้ง คนหลายค่ะมื้อนี้วันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์มื้อแลง มื้อนี้วันศุกร์มื้ออื่นคนสิหลายวันเสาร์เพราะว่าเขาพักเริ่มพักร้อนกันค่ะ ทางสวีเดนเขาเริ่มอาทิตย์ อาทิตย์ อาทิตย์หน้ากันค่ะ นี่ก็เป็นเตา เตาปิ้ง ส่วนร่วมนะคะทุกคนเอามาย่างได้ใส่กรอก แฮมเบอร์เกอร์ขนมปัง อันนั้นเป็นหาดทรายค่ะ ปลาหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่นี่ค่ะคือทะเลสาบบ้าน madam Noi สี ปานนั้นก็เป็นโขดหิน ขามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแคมปิ้งนะคะขามป่าไปฝั่งนั้นก็เป็นแคมปิ้งค่ะ ทะเลสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสวีเดน สวยสุดยอด ห้องน้ำก็มีแยกนะคะมี อันฝั่งนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงค่ะ มีบริการให้ ค่ะ เอาอันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชาย เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้พี่น้องข่อยบ่ได้มา อยู่ใกล้กับบ่ได้มาค่ะ คนอยู่ใกล้สิบ่ได้มา มีแต่พวกทางไกลมาส่วนมากคนเยอรมันค่ะพี่น้องเขาขับรถบ้านรถหยังกันมาค่ะ ก็สิร่มรื่นค่ะ ฮ้อนๆหลังจากว่ายน้ำ กันแล้วก็เขามาในโฮมนั่งโฮมนอนพักผ่อน ร่มรื่นค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่ โต๊ะนั่งกินข้าวนั่งเศร้าเมื่อยกันค่ะ อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเช้าทางสวีเดนนะคะ พามาเดินออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ เลาะชมธรรมชาติ อยู่ พามา เอทะเลสาบใกล้บ้านค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสามโมงเช้ายังบ่มีคนปานใดค่ะพี่น้อง บรรยากาศเขียวชอุ่มงามหลาย เสียงนกฮ้อง คิดว่าอาทิตย์นี้ คนยังพักร้อนบ่หลายค่ะ เขาสิเริ่มอาทิตย์หน้ากันเด้อค่ะ madam Noi สีกะ บ่ทันได้พักร้อนค่ะ เริ่มอาทิตย์สามสิบ จนถึงอาทิตย์สามสิบสามอาทิตย์สาม แม่นค่ะสี่อาทิตย์ พามาเบิ่งหญ้าพี่น้องหญ้าอีหยังอุ้ย ดอกหญ้าป่า พายางลงมาค่ะ ยางลงมายางลงมาแล้วก็ นี่เป็นที่นั่งค่ะ แล้วก็มันนี่ก็เป็นถังขยะนำนะคะ ไอหาดหาดเล็กๆค่ะ ไอเทศบาลเพิ่นเอาขยะถังขยะมาตั้งไว้ให้ ผู้คนหรือว่าประชาชนมาอัน มานั่ง ว่ายน้ำแล้วก็อัน ชมธรรมชาติกันค่ะพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ บรรยากาศดีขนาดค่ะพี่น้องค่ะ อากาศตอนเช้าๆที่จริงข่อยว่าสิย่างลงมานั่นล่ะ บัดเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาความขี้เกียจ ลงมานี่ก็โลเคิง เบื้องต้นบักแบว่าเป็นหน่วยแล้วยังพี่น้อง บักบลูเบอร์รี่ นี่ปลาแบนำเลยค่ะปลาบักบลูแบร์ ค่ะสิเป็นจังซี่ ถ่ายไประแวงไปย่านคนมาเห็น ป่าไม้เข้าเจ้าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ขนาดเป็น ทะเลสาบประจำหมู่บ้านแต่ว่าเขาอนุรักษ์บ่ให้ตัดต้นไม้อะนะค่ะ ก็สิ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ madam Noi สีพามา ชมธรรมชาติที่หมู่บ้าน madam Noi สีอยู่อาศัยอยู่ในสวิตประเทศสวีเดนค่ะ วันนี้หยุดวันศุกร์นะคะ หยุดวันศุกร์ ทำงานเสาร์อาทิตย์ค่ะ เขากะ เช้าออกกะบ่าย วันอาทิตย์เขากะบ่ายออกกะดึกค่ะ นี่ค่ะหมู่บ้าน ที่ madam Noi สีจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่า หน้าร้อนสิมีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยค่ะพี่น้อง ฝั่งทั้งนั้นเป็นแคมปิ้งเข้าเจ้าค่ะ มองนี้สิเป็น พวกผู้คนเพิ่น มาจากที่ต่างๆมาส่วนมากสิมาจาก รถบ้าน รถวางแล้วก็ มาจากเดนมาร์กนะคะ พวกเยอรมันหลายค่ะพี่น้อง พวก ยังล่ะ พวกสวีเดนมาจากทั้งภาคต่างๆค่ะเพิ่นเพิ่นมักธรรมชาติมักเงียบๆสงบนะคะ ก็มีเรือให้เช่านำเลยค่ะ ฟังแคมปิ้งเขาเจ้า มีสิมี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 เฮือนหน่อยล่องนำถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นเป็นล่องแพอันนี้เป็นล่องบ้านค่ะ พี่น้อง ล่องบ้านน้อย ค่ะ พี่น้อง ปลาหลายหลายค่ะ เดี๋ยวจังหน่อยเขาก็ เดี๋ยว madam Noi สีสิพาไปตกปลาจักมืออยู่เด้อค่ะ พี่น้องเบิ่ง มันธรรมชาติแฮงค่ะมื้อนี้ อากาศเงียบสงบ น้ำในทะเลสาบก็ แบบนิ่ง สวยงามขนาดค่ะ อันนี้เป็นเป็นฟังนะคะ เป็นทั้งฟัง อุ้ยบ่ได้มาโดนเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่ ทาสีแดง สวยขนาด อุ้ย ผุ่นทั้งผุ่นพี่น้อง น้ำลดลงหลายค่ะ เสียงรถเอ ถ้าเจ้า อุ้ยงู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 พี่น้องงูหมานแต่เศร้าแถวบ้านนี้งูงู งูพี่น้องงูหยังล่ะ งูตื่นคนหรือว่าคนตื่นงูบัดนี้เอ้ยพี่น้อง พี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้นสวัสดีค่ะพี่น้อง นั่นข่อยพ้องูสองตัวอยู่โขดหิน เอาแล้วข้าแต่ทาย อันข่อยข้าแต่ทายรูปพี่น้องนั่น งูอีหยังเป็นหัวไล่ๆแล้วก็เป็นตัวสีฟ้าฟ้าพี่น้องนั่น นั่นอยู่ในพงหญ้ามองนั่นค่ะ พี่น้องนั่น อืม อุ้ยตรงแบบ พวกมาว่ายน้ำต้องระวังละได้นี่ นั่นพี่น้องเพิ่นหยุดนิ่งอยู่หมองนั่นค่ะ ห่วย ว่าสิย่างลงไปอั่น ว่าสิย่างลงไปนั่งหมองนั่นนะคะ บ่กล้าย่างแล้ว ย่านแล้วเด้อข่อยบัดนี้ ใช่ละไปละบ่ไปละบ่ยังอยู่อยู่พี่น้องยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่พี่น้องนั่นนั่นมาละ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  พี่น้องนั่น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  มาแล้วพี่น้องมาละมาละเอ้ย งูสวีเดนงูฝรั่ง ฮัลโหลฮัลโหลงูฮัลโหลงู ตัวบ่ใหญ่เด้พี่น้อง ลำคอสีฟ้าหัวลายๆอาจสิบ่เห็นภาพค่ะกลับไปแล้วพี่น้องกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว กลับไปแล้วตัวบ่ใหญ่พี่น้องงู งูงูงู นั่นจะงูอีหยังงูโต กันค่ะยางกำลังกายพาไปจอบงูพี่น้องก็เห็นงู อุ้ยตัวใหญ่เลยเห็นแล้วบานี่ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ตัวใหญ่แห้งพี่น้องเห็น อุ้ยตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่เลยค่ะตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย อุ้ยต้องระวังเลยเด็กหน่อยนี่ เป็นตะย่านเป็นตะย่านพี่น้องเลย กะสีท้ายบ่สัตว์ปันใดเด้อค่ะ ว่าสิย่างลงไปพูนกับ ย่างลงไปบ่ได้ละพี่น้องเอ้ย กะสิพาไปจอบงูล่ะค่ะที่นี่ อยากรับงูแล้วเด้อบัดเอ้ย งูสีเทาๆพี่น้อง นั่น ตัวใหญ่เลยพี่น้องสีเทาๆ ว่าสิ งูอีหยังเนาะ ต้องให้เขาเจ้ามาจับเอาไปเด่น เพิ่นต้องไปบอกเทศบาลมาจับเอาไปเด้พี่น้อง โอ้ยอีหยังกัดขาข่อยพี่น้องเอ้ยขั้น มันนอนอยู่กับหม่องพี่น้อง บกล้าบกล้าทายไก่ค่ะย่านแบบ ขอบ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ อุ้ยย้อนเสียงอีก